สวัสดีค่ะพี่น้อง รายการพระคำนำสุขมาถึงท่านแล้วนะคะ เตรียมตัวคนขึ้นหวัน 10 นิ้วประนมบังคมยอไหว้ ทั้งหญิงทั้งชายที่เมตตาแม่เพนนาเอ๋ย วันนี้วันจันทร์ขอรับสันติสุขจากพระเจ้า ทุกค่ำเช้าบายใจไปวัน นาเอ๋ย ว่าแม่เอ๋ยละบายใจไปวัน นาเอ๋ย บายใจทุกบ้านค่ะ ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซู อาเมน ในสดุดี 49 ข้อ 17 เมื่อเขาตายเอาอะไรไปด้วยไม่ได้ ความเลิศหรูของเขาจะไม่ตามเขาลงไป ฉะนั้นตายไปเอาอะไรไปไม่ได้ เหลือแต่ความดีกับความชั่วเท่านั้น เหลือแต่พระวิญญาณนะ ไปอยู่กับพระเจ้าเท่านั้นเอง ฉะนั้นทำแต่ความดีพี่น้อง ร่างกายตายคืนสู่ดิน แต่วิญญาณทั้งสิ้นคืนสู่พระเจ้านะคะ เอาอธิษฐานก่อนค่ะ แม่เพนก็ขี้ลืมวันนี้ ฮาเลลูยา Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our debt, as we also have forgiven our debtors. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For yours is the kingdom and the power and the glory forever. Amen. ข้าแต่พระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เทิดทูนสักการะ ขอให้อาณาจักรของพระองค์ได้รับการสถาปนาไว้ ขอให้พระประสงค์ของพระองค์สำเร็จในโลกเช่นเดียวในสวรรค์ ขอโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในการวันนี้ ขอทรงยกหนี้ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเหมือนที่ข้าพระองค์ทั้งหลายยกหนี้ผู้ที่เป็นหนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายเช่นกัน และขออย่าให้ข้าพระองค์ทั้งหลายล้มลงเมื่อถูกทดลอง แต่ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากมารร้าย เหตุว่าราชอำนาจฤทธิ์เดชพระสิริเป็นของพระองค์สืบไปเป็นนิจ อาเมน ฮาเลลูยา ขอพระเจ้าเสด็จมาเป็นประธานในพิธีเถิดเพคะ หากลูกทุกคนทำผิดเรื่องไรกราบขอประทานอภัยบาปด้วยเถิดเจ้าค่ะ และพวกเราจะไม่ทำผิดบาปอีกต่อไป โอ้พระบิดา ตั้งแต่มีพระวิญญาณทรงนำแล้วไม่เคยทำผิดบาป ร่างกายตายคืนสู่ดิน แต่วิญญาณทั้งสิ้นคืนสู่พระเจ้า ตายแล้วเอาอะไรไปไม่ได้ ฉะนั้นขอทำตามพระองค์ ทำตามพระบัญชาของพระองค์ทุกวัน ขอพระพรลงมายังลูกผู้ที่เชื่อฟังทุกคนด้วยเถิดในวันนี้ ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซู อาเมน นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงค่ะ Thank Jesus, Praise Lord, Praise Lord. ขอบคุณพระเยซู สรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้านะแม่มาสรรเสริญพระเจ้า พระเจ้าช่วยคนให้รอด คนตาบอดก็ให้ได้ คนใบ้ก็พูดได้ เป็นโรคไรหายได้ทั้งสิ้น สรรเสริญพระเจ้านะแม่มาสรรเสริญพระเจ้า พระเยซูคริสต์ทรงนำชีวิตให้เดินทางธรรม ให้ศึกษาและให้จดจำ นำพระคำมาน้อมบำเพ็ญ คนบริสุทธิ์นำไปเมืองฟ้า พระบิดานำพาให้เห็น ความชั่วทุกอย่างงดเว้น รีบบำเพ็ญด้วยความจริงใจ พระเจ้ามาเปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนความคิดให้เป็นคนใหม่ พระวิญญาณสถิตในใจ เป็นธารทิพย์ไหลล้นใจ ทุกคน เซฟาเรเซ ฟาเรเซ ฟาเร พระโลหิตศักดิ์สิทธิ์ของทรงฤทธา ล้างใจประชาให้ขาวสะอาดได้ พระโลหิตพระเยซูพระผู้ไถ่ ล้างบาปได้ให้กลายเป็นคนชอบธรรม ฉันขอพึ่งพาพระหัตถ์ของพระองค์ จิตซื่อตรงขอทำตามพระองค์ทรงนำ ขอเดินทางบริสุทธิ์หยุดทำบาปกรรม พระองค์ทรงนำไปสวรรค์เป็นนิรันดร อาเมน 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 ไม่มีรักใดๆ ที่ยิ่งใหญ่กว่าใครในโลกนี้เท่าพระองค์ที่ทรงพลีชีวีเพื่อไถ่บาปเรา ให้ทุกคนเชื่อฟังทั้งถ่อมใจมุ่งตามไปให้สุขใจในชนทุกเผ่า ไม่มีใครรักจริงที่ยอมตายแทนเรา จงรับเอาความรักแท้จากพระเยซู ฮาเลลูยา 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 ปาลาติยาซีโน ปาราติยาเซเรเซ ฮาเลลูยา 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 นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริง ขอสิ่งชั่วร้ายหมดไปในนามพระเยซู อาเมน โลกนี้จะมีความสุข เพราะทุกคนมาเชื่อพระเจ้ากัน ทั่วโลกาผาสุขสันต์ โจรภัยนั้นแลหายหมดหายเม็ด แม้โลกจะแตกแยกเป็นสองเสี่ยง ฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาก็อย่าหวาดกลัว เพราะไม่ทำชั่วเราทำแต่ดี พระเจ้านี่คุ้มครอง ข้าแม่เอ้ย พระเจ้านี่คุ้มครอง พระเจ้าคุ้มครองคนชอบธรรมและยำเกรงพระเจ้า คนเย่อหยิ่งจองหองอวดตัวอวดรู้อวดรวย พระเจ้าจะไม่คุ้มครอง ให้กลับใจมาหาพระเจ้ายังทันเวลาค่ะ ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซู อาเมน กล่าวพยานนิดนะ เมื่อวานแม่เพ็ญไปนมัสการพระเจ้าที่โบสถ์หลังสวนใช่ไหม ขณะที่ร้องเพลงนมัสการอยู่ แม่เพ็ญบอกพระบิดา ลูกอยากเห็นหน้าพระบิดา พระเยซูมาทันทีพี่น้อง ปรบมือถวายเกียรติพระเจ้า มาให้เห็นทันทีเลย แม่เพ็ญดีใจจนน้ำตาไหลเลย ซึ้งในพระคุณ เพราะแม่เพ็ญอยากเห็น เวลานมัสการพระเจ้าอยู่นะ แล้วก็ร้องเพลงนมัสการพระเจ้าอยู่ อยากเห็นหน้าพระบิดานะ มีแรงอะพี่น้อง พระเจ้าก็ปรากฏในจอที่หนังสือที่ร้องเพลงนะ จอที่เป็นหนังสือนั่นนะ พระเจ้าปรากฏหน้าพันนี้เลย แล้วก็ยิ้ม โอ้โห ปลื้มปิติจนน้ำตาไหลโฮเลย แม่เพ็ญร้องโฮเลย เวลานมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงจะปิติพี่น้อง และน้ำตาจะไหลออกมา ซึ้งในพระคุณของพระเจ้านะ ต่อไป ที่ข่าวกันทหารที่ว่าตายได้ 10 ล้าน ประชาชนตายได้ 8 ล้าน เห็นไหม เขมรมันอยากได้ เอามา 300,000 ว่าจะเอาของคนไทย ดูที่มันเอาสมองส่วนไหนมาคิดก็ไม่รู้นะ เขมรนะไม่ได้ ต้องไปเอาที่เขมรเลยใช่ไหม นี่คนไทยเราเกิดในแผ่นดินไทยอะพี่น้องถึงได้ เห็นไหม แผ่นดินไทยนี่ โอ้โห มีพระพรจากพระเจ้า ถ้าทางโลกก็ว่ามีบุญนะ มีบุญนั้นที่ได้อยู่ในร่มพุทธศาสนาของเขา แล้วก็ร่มพระราชินี พระราชา พระมหากษัตริย์นะ พระมหากษัตริย์ไทยเนี่ย เห็นไหม บุญบารมีนะ ช่วยเมตตาต่อคน เห็นไหมอ่ะ ไปอยู่เขมร โอ้ย ไม่ได้ จังหวัดศพตายเกลื่อนก็ไม่ได้ โอ้โห น่าสงสาร ที่นี่ โอ้โห คนไทยเนี่ยดีพันนี้เลยพี่น้องเออ นั่นในเมื่อวานแม่เพ็ญพูดอังกฤษแล้วว่า Thailand is good ใช่ไหม ความจริงเพ และ is good หมายถึงดีเพ ใช่ไหม ประเทศไทยนี่ดีเพ แต่มาลีนั้นพูดโกหก พูดใส่ร้ายไทยใช่ไหม ที่เมื่อวานแม่เพ็ญบอกไปแล้ว นั่นแหละ พระคำที่มาถึงท่านในวันนี้ 1 ทิโมธีบทที่ 6 ข้อ 7 For we brought nothing into this world, and it is certain we can carry nothing out. เพราะว่าเราไม่ได้เอาอะไรเข้ามาในโลกฉันใด เราก็เอาอะไรออกไปจากโลกไม่ได้ฉันนั้น ฉะนั้นเงินสักบาทก็เอาติดตัวไปไม่ได้ เห็นไหมที่สัปเหร่อเขายังฟักเอาออกไปเลยตังค์บาทหนึ่งในลิ้นในปากกัน ฉะนั้นเอาอะไรไปไม่ได้เลยพี่น้องนะ เกิดมาไม่ได้เอาอะไรมา ตายไปก็ไม่ได้เอาอะไรไป คงแต่ความดี ฉะนั้นทำความดีไว้แน่นหนา แล้วก็ให้เป็นลูกพระเจ้าทุกคน พระเจ้าพาขึ้นสวรรค์เองนะ เมื่อวานก็ไปงานศพลูกน้องของลูกหน่อยกันนะ แต่แม่เพ็ญไม่ได้ไป ถ้าขับรถกลางคืนนี่ขับยากพี่น้อง ตาข้างนี้แม่เพ็ญมองไม่ค่อยเห็นนะ นี่อาศัยพระเจ้าทำงานถางป่าอะไร แต่ว่าเล่าให้ฟังว่าขับรถไม่ค่อยไหวแล้ว แต่ฝืนไป ถ้ากลางวันนะฝืนไปได้ กลางคืนนี่ขับรถหมดสิทธิ์เลยพี่น้อง เลยไม่ได้ไปงานศพอะนะ แล้วก็ไอ้รถก็เกิดโซ่มันนั้นดังครืดคราดครืดคราดแล้ว อันนี้ต้องไปดูโซ่เราแล้วนะ ขอบคุณพระเจ้าทุกกรณี อิสยาห์บทที่ 2 ข้อ 17 And the haughtiness, haughtiness แปลว่าความหยิ่งจองหองนะ of the earthling man เกี่ยวกับมนุษย์นั้น คนหยิ่งจองหอง must bow down จะถูกต่ำ กดต่ำ กดต่ำลงนะ คนหยิ่งผยองจะถูกกดต่ำ And the loftiness คนที่หยิ่งทะนงแล้วและ of men must become low ถูกกดต่ำ And Yahweh alone must be put on high in that day เห็นไหม ความหยิ่งผยองของมนุษย์จะต่ำลง ความโอ้อวดทรนงของมนุษย์จะถูกปราบลง และในวันนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าเพียงผู้เดียวเท่านั้นเป็นที่เทิดทูน high และเทิดทูน ในวันนั้น วันแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้า ดังนั้นเราต้องเชื่อฟังพระเจ้า พระเจ้าใหญ่สุด พระบัญชาของพระเจ้านี่ศักดิ์สิทธิ์ พระบัญญัติของพระเจ้านี่ทำตามแล้วเจริญรุ่งเรือง แต่บางคนไม่ทำตามที่ไม่เจริญนะ นอกลู่นอกทางอยู่เรื่อย เห็นไหม ตอนนี้ไม่เป็นสงสารอิสราเอลนั้นไปขอข้าวเขากิน เมื่อวานเห็นเนาะ บางทีไปขอข้าวมันถูกยิงมาอีก ไปยืนขอเป็นวันๆ เป็นลมแล้ว มันมีถูกยิงอีก ถูกยิงหัวแตกหมดนะ โดนเฉียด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 นะ เลือดอาบเลยพี่น้อง ไม่ได้ข้าวเลย ไปยืนรอเป็นวันๆ ผู้หญิงคนนั้นก็เหมือนกัน ผู้หญิงม่าย ไปยืนขอข้าววันเนี้ย ตั้งเป็นวันๆ ก็ไม่ได้ แล้วโดนยิงอีก โอ้โห แย่เลยพี่น้อง แล้วพวกนั้นก็ขนข้าว แหลงใต้แล้ว <laughs> ขนข้าวไปขายอะพี่น้อง พอที่ได้อันขนข้าวไปขาย ราคาแพง เขาก็ไม่มีตังค์ซื้อแล้ว เพราะสงครามใช่ไหม โอ้ น่าสงสาร พี่น้องเอ้ย อย่าให้พวกเราโดนแบบนั้นนะ อธิษฐานนะพี่น้อง อธิษฐาน อย่าให้โดน แล้วอย่าให้มีเกิดขึ้นในโลกนี้ ตอนนี้โอ้ เต็มไปหมดเลย ขอข้าวเขากินเต็มไปหมด ยืน ผ้าผ่อนก็ไม่มีจะนุ่ง เห็นไหม สงครามนี่ โอ้โห อัปยศจริงๆ พี่น้อง ฉะนั้นช่วยอธิษฐานกันนะ ตอนนี้อิสราเอลลำบาก อิสราเอล อิหร่าน พวกนั้นนะ ลำบากเพะนะ อย่าให้มีสงคราม แล้วไม่จะลำบาก อธิษฐานต่อพระเจ้าทุกวัน คนหยิ่งต้องถูกกดลง คนไม่หยิ่งทะนง แต่ถ่อมใจจะถูกยกขึ้น จำไว้อันนี้บอกบ่อยๆ เพราะที่พระเจ้าให้มาบอกกัน บางคนยังหยิ่งอยู่อีก ขนาดบอกแล้วบอกคนหยิ่งจะถูกกดนะ แต่คนไม่หยิ่งนะ จะถูกยกชูนะ คนที่ถ่อมใจอะ อ่อนน้อมถ่อมตน หนึ่งวันบำเพ็ญ หนึ่งวันกุศล หนึ่งวันละเลย หนึ่งวันสูญเปล่า เขาใส่ร้ายให้อดทน อ่อนน้อมถ่อมตน ทำใจปล่อยวาง วางใจในพระเจ้า วางใจในพระเจ้านะ ต่อไป 2 ซามูเอลบทที่ 22 ข้อ 28 And the humble ถ่อมใจแล้วแหละ ทีนี้คนถ่อมใจ people you will save เห็นไหมจะได้รับความรอด But your eye are against the haughty one that you may bring them low เห็นไหม พระองค์จะช่วยผู้ที่ถ่อมใจให้รอดพ้น แต่จับตาดูคนหยิ่งทะนงทำให้เขากดต่ำลงเห็นไหม พระเจ้าทำเองเพพี่น้องเราไม่ต้องทำเลย เหมือนกับนั่นแหละ เมื่อวานไปโบสถ์ก็ดีนะได้อธิษฐานเผื่อ แล้วก็รู้สึกเด็กหนุ่มๆสาวๆเด็กลูกเด็กเล็กแดงมาไหว้เรียกแม่รักแม่กันทุกคนนะเมื่อวานก็ทำกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ เพราะว่าเดี๋ยววันที่ 12ไม่ไปโบสถ์กันไงทำเมื่อวานกัน แล้วก็มา พอเปิดเพลงค่าน้ำนมเสร็จแล้วมากราบกันเป็นแถวนะในโบสถ์นั้นเขาเรียกแม่เป็นแม่หลายคน <laughs> เกือบทั้งหมดแล้ว <laughs> แล้วแม่ลูกรักแม่นะคนนั้นลูกรักแม่บอกอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเอาธงชาตินะที่ติดเสื้อ ธงชาตินั้นเป็นธงชาติวันนี้ไม่ได้ติด แต่เอาไปฝาก ลูกเด็กเล็กแดงอาทิตย์หน้านะคะ ผู้ถ่อมใจพระเจ้าจะให้รอดพ้น แต่ทุกคนที่หยิ่งผยองถูกกดต่ำลง อันนี้ต้องจำแล้วก็ไปบอกเพื่อนๆต่อนะพอรู้เสร็จเราอย่าหยิ่ง เราช่วยคนอย่างเดียว แต่เมื่อวานอาจารย์อะไรนะ อาจารย์พันเทพ ดรพันเทพมาเทศนาเขาบอกว่าเออไม่เป็นเนี่ยส่งพระคำเก่งส่งพระคำเรื่อย แล้วก็คนรู้ทั่วโลกแล้วก็ ช่วยคนชอบให้คนนี่แหละเขาเห็นพระคริสต์ในตัวไง พระคริสต์มีแต่ให้ มีแต่ให้ มีแต่ให้ พระคริสต์มีแต่ให้พี่น้องถ้าใครมีพระคริสต์อยู่ในตัวแล้วมีแต่ให้มี love ความรัก joy ความชื่นชมยินดี peace ความสันติสุข long suffering ความอดทน kindness ความปราณี goodness ความดี faithfulness ความซื่อสัตย์ gentleness ความสุภาพอ่อนโยนและ self control การรู้จักควบคุมตนเอง ให้อยู่ในกฎเกณฑ์ของพระเจ้า นั่นแหละ เรียกว่ามีผลของพระวิญญาณทุกคนไง นะก็บอกว่าไม่เป็นนี่ นั่นแหละให้คนเห็นพระคริสต์ในตัวไม่เป็นเพราะอะไรว่า คนมาตัดผมเยอะไหมพี่น้อง บางคนไม่มีตังก็ไม่ได้เอาเขา แล้วอีกคนนึงมาถึงเอ้าไม่เป็นก็เลี้ยงหนมไปมากกว่าที่เขาตัดอีก พี่หนึ่งเขาก็บอกว่าโอ้ตัดผมวันนั้นเขามี30 บาทก็ให้30 บาทที่จริง50นะเขาบอกยังได้สับปะรดไปอีกหน่วยหนึ่ง <laughs> ยังได้ข้าวกับข้าวไปอีก ยังได้หนมกินอีกมากกว่า30อีกว่า <laughs> ขอบคุณพระเจ้า เขาเห็นพระคริสต์ในตัวไงพี่น้อง เขาบอกว่าพระคริสต์เนี่ยมีแต่ให้ ให้ ให้เมตตานะทั่วโลกนะ แล้วก็ช่วยคนเห็นไหม ให้พ้นบึงไฟนรกทั่วโลก พระเจ้าช่วยนะพี่น้อง พระเจ้าให้แต่งเพลงนี้นะคะ จากอิสยาห์บทที่ 2 ข้อ 17 คนถ่อมใจจะถูกยกชู แต่ให้รู้ คนหยิ่งผยองต้องถูกกดต่ำ เพราะเขาดื้อไม่ทำตามพระคำ ถูกกดต่ำเพราะความจองหอง ผู้ใดใจถ่อมยอมเชื่อฟังพระเจ้า ทุกค่ำเช้าใจไม่ลำพอง อ่อนน้อมถ่อมตนไม่มีจองหอง ชนยกย่องให้เป็นคนดีศรีแผ่นดินเอ่ย อาเมน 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 ไม่ให้เป็นคนดีศรีแผ่นดินนะคะ ต่อไป 2 ซามูเอลบทที่ 22 ข้อ 28 พระเจ้าให้แต่งได้ดังนี้นะคะ พระเจ้าทรงชิงชังคนหยิ่งจองหอง คนผยองต้องถูกกดต่ำลงเรื่อยไป พระองค์ทรงเป็นที่พึ่งของคนถ่อมใจ ล้มเมื่อใดพระองค์ทรงฉุดขึ้นมา นามพระคริสต์ทรงเหนือตายและเหนือโรคภัย ทรงยิ่งใหญ่ ทรงเป็นพระผู้ช่วยของข้า ข้ายินดีรับใช้ตลอดเวลา ทรงสง่าราศีสืบไปเป็นนิรันดร์กาล อาเมน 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 ต่อไป พระเจ้าให้เมื่อเช้านะคะ พระเยซูจะเสด็จมาในไม่ช้า ตามพระสัญญาเสด็จมาอย่างแน่นอน เราทุกคนได้อธิษฐานทูลวิงวอน ขอพระพรจากพระเจ้าตลอดไป ขอพระวิญญาณเชิญเข้ามาในใจข้า ทุกเวลาขอพระองค์ทรงอยู่ใกล้ กำจัดความกังวลทุกคนหมดไป ร้อยรวมใจรักพระเจ้าให้เป็นหนึ่งเดียว ร้อยรวมใจรักพระเจ้าให้เป็นหนึ่งเดียว ฮาเลลูยา มาสรรเสริญพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า ฮาเลลูยา โอ้พระบิดา ขอบคุณพระองค์ ขอบคุณพระองค์ ฮาเลลูยา พะกาสกุโตกุโตโรฟอนิกาฟานิกาชิโนโตโกโฟนิกาเต ขอบคุณพระเจ้า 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 ประกาศสิกุโตโกฟานิกาฟานิกาชิโนกาเซ ขอการรับใช้ในวันนี้จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหน จงถึงแก่ญาติมิตรสนิทชน ให้ทุกคนเหล่าหมู่ชนในโลกาให้เดินทางสว่างของพระเจ้า ทุกค่ำเช้าอ่านพระคำทำตามงามทั่วหล้า เพราะทุกชีวิตที่เกิดมาต้องมรณาถูกพิพากษาไม่พ้นกรรมที่ทำไว้ ใครทำดีได้ขึ้นสวรรค์ ใครทำชั่วลงบึงไฟนรก ไม่เป็นไปเห็นมาแล้วถึงมาบอกทุกวัน อยากให้พี่น้องกลับใจมาหาพระเจ้ายังทันเวลา ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซู อาเมน ช่วงนี้รับเชื่อค่ะ คลื่นดับๆ เหมือนกันนะ เปลี่ยนเป็นเครื่องนี้แล้วพี่น้อง ถ้าวันไหนเครื่องนี้ดีก็เอาเครื่องนี้นะ สองเครื่อง มีสองเครื่องเนี่ยพี่น้องเปลี่ยนกัน เอายกเสียงขึ้นเลยค่ะ ข้าแต่พระบิดา ลูกปรารถนาพระองค์สุดใจ ด้วยชีวิตลูกถูกผิดบาปมานาน ผีซาตานมาแย่งใจไป เคยทำผิดบาป ขอสารภาพกลับใจ ขอพระองค์ทรงอภัยเถิดเจ้าค่ะพระบิดา ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขออัญเชิญพระองค์ทรงครอบครองบัลลังก์ชีวิต เปลี่ยนจิตใจใหม่ ชุบชีพใหม่ ปลดบาปและคำสาปแช่ง ปลดพันธนาการ ผีมารซาตานจากบรรพบุรุษที่เคยทำมา ขอพระบิดาทรงนำพาชีวิตลูกใหม่ ให้เปี่ยมล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ หยุดบาปเวรกรรม ทำแต่สิ่งดี ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ลูกเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้า พระเยซูทรงมรณา 3 วันก็ฟื้นคืนพระชนม์ เพื่อกระทำให้ทุกชนชาติเป็นคนชอบธรรม ให้พ้นบาปและคำสาปแช่ง ให้พ้นบึงไฟนรก ลูกขอรับพระเยซูมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดตลอดไป ขอพระองค์ทรงอวยพรชัย ลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อ ขอบพระคุณพระเจ้า กราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอบคุณพระเจ้า ปรบมือถวายแก่พระเจ้า ปรบมือให้ลูกพระเจ้าคนใหม่ยินดีด้วยนะ ช่วงนี้เอามือขวาวางบนหัวเลยค่ะ ใครที่เจ็บป่วยนะคะ ขอพระเจ้านะคะ ขอพระวิญญาณทรงนำ พากาสโกโตโกเซ ชักปากชักลิ้นแม่เพน ภาษาพระวิญญาณนะคะ พากาสโกโตโกฟอในกฟาในเกเกแกซีโนโตโกโฟ ขอไฟของพระเจ้าชำระ ตั้งแต่หัวจรดเท้าให้คุณอารีเดินได้ ขอพระเจ้าทรงอวยพรลูกอภิญญา ลูกเจ้าเอ ลูกจักริด ลูกจงดี ลูกสุพิน ลูกวรพร ลูกน้อย น้องเล็ก น้องรวย น้องสอยเกลอนอก ปากาซิโก ลูกด้าว ลูกตุ่น ลูกเทรการ วเชกซีโฮเนฟาเนกฟาเนกเซ ลูกตวงพร ลูกไฮโลด้วย ปากาซิโกโตโกฟอเนกเซ พี่รัตดาด้วย โซโกโกเซ ให้อยู่ตามพระบัญชาของพระเจ้าทุกคน ปากาลคาซี ตั้งอยู่ในศีลในธรรมของพระเจ้า กาลคาซีโฮเนกฟาเนกฟา โซโรโกเซ ดำเนินตามชอบธรรมที่พระเจ้าเรียกว่าท่านคือคนชอบธรรมแล้ว โซซีนโกฟอเนกฟาเนกเซ ให้สงครามหมดไป การไหว้รูปเคารพหมดไป แก๊งคอลเซ็นเตอร์หมดไป แก๊งคอลเซ็นเตอร์มาใหม่อีกเยอะอีกแล้วนะพี่น้อง อย่าไปไลค์ อย่าไปแชร์ อย่าไปแอปนะ พากาซิโกโตโก อย่าไปคลิก วเรกโฟเรกชีนันตโกฟอเนกฟาเนกชีนันกเซนันโกโฟ ไว้ใจไม่ได้เพเดี๋ยวนี้ ถ้าหน้าไม่เหมือนพระเจ้าแล้วไม่ต้องไปเชื่อใครเพแล้ว มนุษย์นี่แม่เพนไม่อยากเชื่อใคร ไม่ไว้ใจใคร พระเจ้าไม่เคยมุสาเลยพี่น้อง เชื่อพระเจ้าดีกว่านะคะ พากาสโกโตโกตรอฟาเนกฟาเนกชี ซอนังกตโรโฟเนกฟาเนกฟาเนกชีนันตกฟาเนกเซ มนุษย์แม่เพนไม่เชื่ออีกต่อไป เพราะว่าทำให้แม่เพนผิดหวังนะ พระกาสิโกโตโกโฟเรกาซานาเรกาเซ แม่เพนขอเชื่อพระเจ้าตลอดชีวิต โซโตโกตราฟาเนกฟาเนกาเช พระเจ้าไม่เคยหลอก พระเจ้าอยู่ใกล้ตลอด พระเจ้าดูแลตลอดทั้ง 24 ชั่วโมง โอ้ พระบิดา ขอบคุณพระองค์ ขอบคุณพระองค์ สารกะสารคาเช ให้พระเจ้าเผาคนชั่วเหมือนเมืองบาบิโลนเพคะ เพราะพระเจ้าเผามาแล้ว โอ้ พระบิดา พระกาสิโกโตโกฟาเนกาฟาเนกาชีเนกาเซ ตรงไหนที่ผิดสัมสนทางเพศกันนัก พระเจ้าเผาให้หมดเพคะ พระกาสิโกโตโกเซนกาซาเนกาฟาน ตรงไหนขี้ลักขี้ขโมยโกงชาติโกงแผ่นดินเผาให้หมดเพคะ สโกโกเซ เพราะพระเจ้าเผามาแล้ว คนชั่วร้าย โซโตโกเซ น้ำท่วมโลกมาแล้ว พระกาเซ คนชั่วร้ายนักก็น้ำท่วมโลกทีหนึ่ง โว้ สิกระกาตระโฟเลกาซีเดโก จงกลับใจเถิด เจิมคนหลงให้กลับจิต คนทำผิดให้กลับใจทุกคน ซาดากาตระกาซีโนโตโกโฟเลกาเซนกาเซ โอ พระกาซิโกโฮเดโกโฟเดกาฟาเนแค่ชีนกาซีเดโกเซ ใครเป็นโรคไรขอให้หาย ตั้งแต่หัวจรดเท้า ขอพระเจ้าเปลี่ยนเซลล์ใหม่ให้ลูกทุกคนด้วยเถิด ในที่นี้ที่ฟังคลิปนี้ ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะ ที่จัดรายการนี้ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซู อาเมน 10 นิ้วประนมและบังคมขอลาต่อชาวลบมาฟังวาจาสาวเพน นาเอ๋ย ว่าแม่เอ๋ย ฟังวาจาสาวเพน นาเอ๋ย ชีวิตนี้พระเจ้าทรงสร้าง ทรงนำทางไปสู่สวรรค์ ไม่มีมลทินนะทั้งสิ้นด้วยกัน ทางบาปนั้นเราไม่ไป เราไม่ไป ไม่ยึดติดทางโลกเนื้อหนัง ไม่จีรังพระองค์ทรงไถ่ พระเยซูผู้ทรงมีชัย ทรงอภัยเชื่อและรอดทุกคน โปรดกลับใจตั้งแต่วันนี้ รอดทันทีมีพระวิญญาณเต็มล้น รับชีพนิรันดร์ทุกคน ได้หลุดพ้นจากภัยทั้งปวง ฮาเลลูยา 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 ไม่ขี้ลัก ไม่ขี้โจรลาวุ่น ไม่เป็นคนพูดปด ไม่คด ไม่โกง ไม่โด้ง ไม่ดัน ไม่ตีรันฟันแทง ไม่แหยงคนรักใคร ไม่ไหว้รูปเคารพไรไร ไม่ล่วงประเวณี ทำแต่ความดี อ่านพระคัมภีร์ พระเจ้าอวยพรนะแม่เออ พระเจ้าอวยพร อ่านพระคัมภีร์ให้จบเล่มนะ 31,098 ข้อ พระเจ้าอวยพรถึงลูกหลานเหลนโหลนเลื่อนล้านรุ่นอ่านแล้วต้องทำตาม ผิดข้อเดียวคือผิดหมด อย่าให้ผิดข้อใดข้อหนึ่งนะคะ ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซู อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรผู้ที่แชร์คลิปนี้ต่อเป็นท่อพระพรด้วยค่ะ Grace be with you สวัสดีค่ะ